บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตที่ว่า รัฐบาลประกาศไว้นั้นเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยมันจะแล้ว มีนา แล้วเดือนมีนา พอแล้วก็เขาก็ จะมีการ เงินหมื่นก็จะไปหาประชาชนตั้งแต่อายุ 60 ลงมา ตอนนี้ไปผู้มีปัญหา ผู้ด้อยโอกาสพ่องผู้พิการพ่องอย่างพ่องได้ไปแล้วแล้วก็คนเฒ่าอายุ 60 ขึ้นไปจะได้วันที่29 มกราคมพอมีนาเทคนิคแล้วเขาก็จะให้คนหนุ่มคนสาวได้เรียนใช้เทคนิคเพราะว่าแหมน้อยเนี่ย แหมน้อยนี่นะการติดต่อกับรัฐบาลจะผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหมด
แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 และก็เฟสที่ 3 กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คิวต่อไปกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ส่วนเฟสที่ 2 เป็นเงินสดแน่นอนแล้วเฟสที่ 3 จะเป็นเงินแบบไหนใช้จ่ายอย่างไร วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะเป็นคิวต่อไปในการรับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ ภายในเดือนมกราคม 2568 ก่อนตรุษจีนนะคะ ส่วนเฟสที่ 3 คนทั่วไปเงินจะเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐ และเตรียมสแกนจ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการให้ฉ่ำใจกลางปี 2568 เลยค่ะ และอัปเดตคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมไปถึงซุปเปอร์แอปนะคะ อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ 3 4 5 เปิดใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้วันไหน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลเตรียมที่จะเดินหน้าในเฟสที่ 2 ภายในเดือนมกราคมนี้ และพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ เป็นกลุ่มทั่วไปผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เตรียมสแกนใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ฉ่ำใจกลางปี 2568 ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของเฟส 2 ก่อนเลยนะคะ ในเดือนมกราคม ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 พี่น้องประชาชนหลายคนก็ทราบข่าวดีแล้วว่าทางรัฐบาลอนุมัติแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 2 ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และจะจ่ายเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งจะต้องลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ มีการยืนยันตัวตนผ่านระบบ KYC แล้วนะคะ ซึ่งในเดือนมกราคมนี้หรือว่าก่อนตรุษจีนในปี 2568 จะมีการจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะฉะนั้นฝากเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ไปเลยว่า การจ่ายเงินจะต้องจ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใครที่ผูกบัญชีด้วยหมายเลขโทรศัพท์โอนเงินไม่ได้นะคะ จะต้องดำเนินการไปเปลี่ยนเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นเงื่อนไขในส่วนของเฟสที่ 2 แล้วก็เฟสที่ 3 จะเป็นเงื่อนไขเดียวกัน แต่ในส่วนของเฟสที่ 2 จะกลายเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ มีสัญชาติไทย และลงทะเบียนณวันที่ 15 กันยายน 2567 และต้องมีอายุนะคะ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เกิดก่อนหรือว่าในวันที่ 16 กันยายน 2507 ด้วย ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาท ใช้ในส่วนของปีภาษี 2566 นะคะ แล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมกันแล้วเกิน 500,000 บาท ซึ่งจะใช้ข้อมูลณวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ไม่เป็นผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ใช้ข้อมูลณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ของทางพม.และไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภท ตามข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะนอกจากนี้นะคะไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสแรกมาก่อน ก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการจะไม่ได้รับเงินในเฟสที่ 2 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนการจ่ายเงินวิธีการจ่ายเงินจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น และใครยังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะต้องไปดำเนินการให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินค่ะ ส่วนการกำหนดการจ่ายเงินในเดือนมกราคมนี้ส่วนพี่น้องประชาชนที่สอบถามเข้ามาในช่องว่า แล้วเฟส 3 จะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ เฟส 3 จะเริ่มดำเนินการในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2568 ให้สอดคล้องกับการพัฒนาซูเปอร์แอปด้วย และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอความชัดเจนเร็วๆนี้ ภายในเดือนมกราคม 2568 ด้วยเช่นกันค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก วันนี้มีคลิปเสียงจากนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะคุณผู้ชมโฆษกรัฐบาลแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกอย่างนี้ครับว่า ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 เมษายน 67 มีจำนวนทั้งหมดประมาณ 4 ล้านคนนะครับ ก็จะได้รับเงินหมื่นนี้ในช่วงไม่เกินสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ <coughs> ขออภัยครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคมนับถอยหลังอีกสักประมาณ 22-23 วันเนี่ยผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าเงินหมื่นเฟส2เนี่ยก็จะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ